Ford Fiesta ปี สองพันสิบสอง ครับ สีสันรอบคันสวย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ รถบอดี้สวยนะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม น็อตหน้าท้ายไม่มีขยับนะครับ ซอกเดิมทุกจุด จัดทรงใส่แม็กมาให้เรียบร้อย เบิกแม็กมาใหม่นะครับ ยางปี ยี่สิบสี่ ดอกท่วมๆ เล่มพร้อมเอกสารครบนะครับ ภาษี หกเจ็ด รถเครื่องพันหกเดิมโรงงานนะครับ น้ำมันล้วน กุญแจรีโมท ใช้งานได้ปกติ ภายในเบาะเดิมหุ้มหนังนะครับ สวยสะอาด เกียร์ออโต้ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ระบบแอร์หนาวมากครับ เย็นฉ่ำทั่วทั้งคันเลย เบาะหลังกว้างขวางนั่งได้สบายนะครับ รถทรงดีครับ สีสวย บอดี้สวย ช่วงล่างดีขับขี่ดีเลยครับ ขากระดูกถูกเลยครับ ประมาณนี้ครับรอบตัว สวยเงางาม นี่ฮะ เดี๋ยวตาเครื่องให้ชมนะครับ ติดทีเดียวนิ่มๆเงียบๆนะครับ เลขไมล์สองแสนครับ ไม่มีไฟอะไรโชว์นะ ประมาณนี้ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบหมดนะครับ แจรีโมทระบบเซ็นทรัลล็อก สนใจไปลองชมลองขับดูได้ครับ รถอยู่นนทบุรีไทรน้อยครับ หมู่บ้านสวีทโฮมพาร์ค ต่างจังหวัดจองขับส่งให้ได้นะครับ ค่าส่งคิดตามระยะทาง ลองดูลองชมดูครับ ประมาณนี้เลย